อันนี้หลังผ่าได้3 วัน
ถ้ามีไม้ก็ไม่มีปัญหาเลย แต่ว่าไม่มีไม้ก็มันเดินลำบากเดินช้าได้ถ้ามีไม้จะเดินไปก็ได้
หลวงพ่อหันหลังได้เลยครับ
หลวงพ่อมันจะปวดเข่าทั้งสอง จากนั้นหมอก็ เอาเข้าห้องผ่าตัด ถ้าผ่าออกมาแล้วมันรู้สึกว่าใหม่ๆมันก็ปวด เดี๋ยวนี้เรียบร้อยดีทุกอย่างเลย เดินได้ครับ
ปวดไหม
ไม่ปวดเลย
หลังผ่า
นะ
ค่ะนิมนต์หลวงพ่อ หลวงพ่อมีอาการเป็นอย่างไรเกี่ยวกับเข่าคะก่อนที่จะผ่าตัดอะค่ะ
ก็รู้สึกว่ามันปวดจนทรมาน
ค่ะ
แล้วก็ปวดทั้งสองข้างด้วย
เป็นมานานหรือยังคะ
ปีกว่าแล้วครับ
ค่ะ แล้ว ท่านตัดสินใจยังไงถึง
ก็ถึงตัดสินใจได้ว่าเพราะว่าอยู่ไปก็ทรมาน
ผ่า ค่ะ
ก็เลยตัดสินใจเข้าโรงพยาบาลปรึกษาหมอหมอก็ผ่าตัดให้
ค่ะ
ครั้งหนึ่งหมอก็ถามว่าจะผ่าข้างเดียวหรือทั้งสองข้าง หมอก็บอกว่า ถ้าจะให้เรียบร้อยที่นี่ตรงนี้จะผ่าให้ทั้งสองเลยนะหลวงพ่อนะ ผ่าลงไปแล้วรู้สึกว่าดีมากๆเลยคุณหมอ
ค่ะท่านผ่ามานานหรือยังคะ
ไม่นานนะประมาณได้10 กว่าวัน
สิบ
20 กว่าวัน
20กว่าวัน
20 กว่าวัน
แล้วหลังผ่าแล้วท่านเดินภายในกี่วันคะ
5 วันนะ
ภายใน5 วันท่านก็เดินใช่ไหมคะ
5 วัน5 วันคุณหมอให้ไปฝึกเดิน เดินได้คุณหมอก็บอกว่าโอเค หลวงพ่อแข็งแรงมากกลับวัดได้แล้ว
ค่ะและหลังจากนั้นคือเดิน แล้วท่านมีอาการปวดไหมคะ
ก็ไปถึงวัดก็ทานยาตลอดก็
ค่ะ
รู้สึกว่าเบาลงไป เดี๋ยวนี้เกือบจะหายสนิทเลย
ค่ะ ค่ะเกือบจะหายสนิทเลยนะคะ
เดินได้
ค่ะงั้นรบกวนขอดูแผลของหลวงพ่อหน่อยนะคะ อันนี้ผ่าในช่วงวันไหนนะคะ
20 วันที่20กันดูเหมือนจะเป็นกันยา
20 กันยานะคะ
20 กันยาจำได้
วันนี้วันที่9ตุลาเนาะแผลแห้งดีนะคะ ขอโทษ รบกวนท่านเหยียดขา ทั้งสองข้างเลยนะคะงอขาค่ะ แล้วก็เหยียดสุดๆอีกรอบนึงค่ะปวดไหมคะ
ไม่ปวดนะ
ไม่ปวดเลยเนาะ
ไม่ปวดนะ
ค่ะนิมนต์ท่าน เดินค่ะ
เดินแล้วโชว์แผลไหมจะโชว์แผลตรงนี้ไหม
ค่ะแผลแห้งดีทั้งสองเลยทั้งงอทั้งงอเหยียดได้สบายเลยนะคะ
เหยียบได้ สบายเลย
ค่ะ ดูแผลหน่อยนะคะ แผลนี่ ค่ะถ้าลุกขึ้นยืนล่ะคะ ค่ะลุกขึ้นยืนเข่าชิดกันทั้งสองข้างเลยนะคะ แล้วท่านเดินล่ะคะ เดินกลับอีกรอบนึงค่ะท่าน เดินเหมือนเมื่อก่อนไหมคะ
ไม่เหมือนนะเหมือนนะเหมือนเดิมเลย
ค่ะ ค่ะก่อนผ่านี้เดินแบบนี้ไหมคะ
ไม่เดินแบบนี้ต้องใช้ไม้เท้าด้วย
อ๋อค่ะแต่ตอนนี้คือไม่ต้องใช้ไม้เท้านะคะ
ไม่ต้องใช้
ค่ะ
แต่มาโรงพยาบาลนั่งไกลๆมาระยะไกลก็นั่งรถบ้างนั่งรถเก๋
ค่ะ
ใช้ได้
ค่ะ ค่ะ